ค่ะ สวัสดีค่ะ โครงงานที่สร้างขึ้นมาตัวนี้นะคะ นวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาตัวนี้ก็คือ นวัตกรรม CREATE Method นะคะ ก็คือแก้ปัญหาเรื่องของโครงงาน เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลานักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของโครงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหา 1 ส่งไม่ทัน 2 มีปัญหาเรื่องของการทำงาน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ในกลุ่มทำให้งานที่ได้มาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ หลังจากที่สร้างนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยนักเรียนก็มีทักษะด้านการสื่อสารนะคะ มีการคิดแก้ปัญหาสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองได้เยอะแยะนะคะ โดยเราจะมาดูกันว่าตัวแรกนะคะสำหรับตัว CREATE เนี่ยตัว C แรกย่อมาจาก constructionism นะคะ and critical thinking ก็คือนักเรียนจะสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เราจะถามนักเรียนเลยว่า พ่อแม่รักลูกไหมนักเรียนก็จะบอกว่ารัก แล้ว หนูนักเรียนคิดว่าสัตว์ทุกอย่างเนี่ยเขารักลูกไหม อย่างเช่นหนูในเมื่อคลอดลูกออกมาแล้วทำไมถึงกินลูกตัวเอง นักเรียนก็จะเกิดข้อสงสัยแล้วก็ ใช้วิธีการว่าเอ๊ะจะหาความรู้ได้จากไหนนะคะ จากการ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็มาแข่งกันตอบนะคะ จากนั้นในส่วนของ R ตัวที่ 2 Real World นะคะ แล้วก็ Real Make เราจะให้นักเรียนเนี่ยเสนอโครงงานที่สามารถทำได้จริง และในอนาคตเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นทำไปได้ 2 เดือนแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะ นักเรียนทุกคนก็จะมีการ เลือกหัวข้อที่ต้องการ แล้วจากนั้นเราก็มีการจับกลุ่มว่าเอ๊ะคุณสนใจหัวข้อเดียวกันใช่ไหมคุณก็มารวมกลุ่มกัน ถ้ากลุ่มเยอะเกินไปเราก็จะให้แบ่งกลุ่มได้ไม่เกิน 3-5 คนนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนรวมกลุ่มเสร็จแล้วเราก็จะมาสู่ขั้นตอนของตัว E ก็คือ expert thinking มันจะมีการคิดขั้นสูงละ นักเรียนต้องมีการคิดว่างานที่เรียนสนใจน่ะนักเรียนจะแก้ปัญหามันอย่างไร หรือจะพัฒนางานตัวนั้นให้มีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เริ่มมีการวางแผนร่วมกัน โยงไปถึง Art and Design เริ่มมีการออกแบบนวัตกรรมที่จะมาสร้างนะคะซึ่งนวัตกรรมที่เรียนจะออกแบบสร้างเนี่ยเราไม่ได้จำกัดโปรแกรมที่จะใช้ แล้วแต่ว่านักเรียนจะใช้โปรแกรมไหน หลังจากนั้นนะคะก็มาสู่ตัวของ Teamwork and Technology ตัวนี้แหละค่ะที่มีบทบาทสำคัญ เนื่องจากว่าถ้าไม่มีกระบวนการกลุ่มที่ดีใช่ไหมคะไม่มีการแบ่งงานที่ดีเนี่ยก็จะเจอปัญหาอย่างที่ผ่านมาเราก็ เริ่มที่จะจับกลุ่มกันเองมาเริ่มละอ่ะคนนี้ทำหน้าที่อะไร มีการแบ่งหน้าที่ มีการติดต่อกันผ่านเทคโนโลยีนะคะ มีการนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ อย่างเช่น Wikispace Facebook ต่างๆนะคะ อีเมลนักเรียนก็สามารถนำมาใช้และ ตัวสุดท้ายก็คือหลังจากที่เรียนสร้างนวัตกรรมขึ้นมาก็จะเป็นตัวของ E ก็จะมีอยู่ evaluation นะคะ export and experience ก็คือมีการประเมินผลนวัตกรรมที่ใช้โดยครูโดยเพื่อน แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะไป จากนั้นเราก็มีการนำเผยแพร่นะคะ เผยแพร่ขึ้นสู่ Wikispace ของเรา เมื่อเผยแพร่เสร็จแล้วเนี่ย ผลงานที่โดดเด่นเราก็จะส่งไปเข้าร่วมแข่งขันข้างนอกนะคะทำให้นักเรียนมีประสบการณ์มากขึ้น และผลงานเมื่อนักเรียนผลงานเป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ยทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจนะคะ ผลสัมฤทธิ์ที่ได้มาก็คือครูก็ได้งาน นักเรียนก็มีงานที่สำเร็จส่งมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานมากขึ้นค่ะ โดยกระบวนการทั้งหมดที่เราใช้นะคะ นวัตกรรม CREATE Method ตัวนี้ เราใช้โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของ Project Based Learning and Tele collaboration ค่ะ มีการร่วมมือกันโดยใช้ Social Network เป็นตัวเชื่อมในการ ติดต่อสื่อสารในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ